นี่ครับ ต้นใบล้างจืด นี่สิเป็นเครือมันเนาะ เถามัน นี่ ต้นใบเตยเนาะ นี่ใบต้นเตยเด้อ สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับ เก๊าบ่ รูมาตอยด์บ่ กรดยูริกหลายบ่ เข่าอักเสบบ่ อักเสบบ่แบบเรื้อรังนะ <laughs> เบิ่งพี่น้อง อีสานบ่เจ้าเอาสูตรนี่มาแนะมานำเพื่อเป็นทางเลือกสำหรับพี่น้องเลย เฮาก็สิมาเว้าสาเหตุการเกิดของโรคเก๊าก่อนเนาะพี่น้องเนาะ โรคเก๊านี่มันเกิดจากการสะสมจากของกรดยูริกเกินปกติของคนนั่นแหละ <laughs> สะสมแบบหลายปีหลายปีมันก็สิเฮ็ดให้กรดยูริกมันตกตะกอนนะพี่น้อง ตกตะกอนตกไปอยู่ตามข้อตามแบบข้อต่ออีหยังต่างๆบ่ว่าสิข้อเข่าข้อศอกข้อส้นเท้าอีหยังประมาณนั้นเนาะ มันสิตกไปอยู่จั่งซั้นตกตะกอน นั่นแหละครับ คือสาเหตุของการเกิดโรคเก๊า สมมุติว่าถ้ากรดยูริกมันตกตะกอนไปอยู่นำผิวหนังเฮาจั่งซี้พี่น้อง นำผิวหนังจั่งซี้ ถ้ามันมาตกตะกอนอยู่มันผิวหนังเฮาก็สิเป็นตุ่มเป็นตุ่ม ตุ่มนูนขึ้นน่ะนะ <laughs> นุ่มตุ่มแบบตุปุติปิ <laughs> แล้วโรครูมาตอยด์คือการที่กระดูกเฮาเคาะตามข้อเข่าข้ออิหยังของเฮาน่ะพี่น้อง มันสิอักเสบ อักเสบแบบเรื้อรังนั่นคือโรครูมาตอยด์เนาะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งคือโรคเข่าเสื่อมแบบไอ้หินปูนมันเกาะนะพี่น้อง หินปูนมันสิไปเกาะทำลายตามข้อต่อของกระดูกเฮานะ ส่วนต่างๆของกระดูกเฮาน่ะ คือพวกหินปูนมันเกาะมันทำลายเยื่อกระดูกเฮาเนาะ เป็นหยังอีสานบ่เจ้าจั่งเอ่ยถึงพวกนี้ เพราะพวกนี้มีสูตรแก้ มีสมุนไพรแก้ วิธีเดียวกัน โตเดียวกัน เดี๋ยวอีสานบ่เจ้าสิอธิบายแล้วก็วิธีเฮ็ดวิธีทำให้ละเอียดทุกขั้นตอนนะพี่น้อง เบิ่งเลย <laughs> มีสองสมุนไพรง่ายๆนะพี่น้อง นี่ใบเตย ใบเตยเฮานะ นี่ใบล้างจืด ใบล้างจืดพี่น้อง นี่เป็นลักษณะนี้ การเอาใบล้างจืดมาเฮ็ดสมุนไพร เฮาต้องเอาใบปานกลางเด้อพี่น้อง บ่แก่จัด บ่อ่อนจัด เอาใบกลางๆนะพี่น้อง นี่แบบจั่งซี้เลยนี่ เฮาก็สิเอามาห้าใบ เอาห้าใบเด้อพี่น้อง ใบล้างจืด เฮ็ดตามสูตรเด้อพี่น้องเบิ่งดีๆ เพื่อความเข้าใจนะ นี่5ใบครับ นี่ใบเตย ใบเตยกับ5ใบเท่ากันนะพี่น้อง5ใบ เน้นย้ำเบิ่งดีๆเด้อพี่น้อง ล้างจืด5ใบ ใบเตย5ใบ เฮาล้างน้ำสะอาดเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเฮาเอาลงหม้อเลย เอาลงหม้อเลย ซ้ำนี่ นะ เฮาสิเติมด้วยน้ำ2ลิตรนะพี่น้อง เติมด้วยน้ำ2ลิตร เติมลงไป เน้นย้ำว่าน้ำ2ลิตรแล้วก็เอาไปต้มต้มน้ำเดือด5นาทีนะพี่น้อง ไปเฮาเอาไปต้มก่อนบัดทีนี้นี่ครับต้มน้ำเดือด5นาที น้ำมันก็สีออกเคียวใบเตยนะพี่น้องหอมเนี่ย หอม รสชาติก็สีออกซื่อๆแต่ว่าหอม ออกจืดๆนะพี่น้องหอมอีหลีเนี่ยหอมใบเตย <laughs> วิธีการกินนะพี่น้อง ให้กินยามมื้อเช้ากับยามมื้อแลง หลังอาหาร กินประมาณถ้วยชาหนึ่งนะพี่น้อง ถ้วยชาชงชาเฮานะต่อครั้งนะ แล้วก็มื้อหนึ่ง2ครั้งหลังอาหารเช้ากับเย็นนะครับ แล้วก็ให้กินเป็นประจำทุกมื้อนะ บ่ต้องมาถามดอกว่าใช้เวลาโดนบ่นะโรคนี้มันต้องใช้เวลาครับ บ่รู้คือกันอีสานบ่เจ้าก็บ่รู้กันว่าสิ จักมื้อจักเดือนเนาะ <laughs> ด้วยสูตรนี้สิซอยลดเก๊าท์ รูมาตอยด์ขจัดหินปูนตามข้อตามกระดูกเฮาเนาะพี่น้องอันนี้ จังซี่เลยเพราะว่าสมุนไพรบ้านเฮาน่ะมันดีดีอยู่แล้วใช้เวลาจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ก็พยายามรักษาเอาร่างกายเจ้าของเนาะ <laughs> หอมกินง่าย บ่ขมแซ่บอีกต่างหากอันนี้แหละครับ วิธีการรักษาโรคเก๊าท์ด้วยสมุนไพรง่ายๆบ้านเฮา ตามที่อีสานบ่เจ้าได้กล่าวมาเนาะพี่น้องก็สิมีเก๊าท์ รูมาตอยด์ขจัดหินปูนตามคอหรือว่า คอเข่าคอเฮาอักเสบเรื้อรังจังซี่สูตรนี้ลด อาการพวกนั้นได้ดีเยี่ยมอีหลีนะ <laughs> ก็ลองไปหามาเบิ่งมาเฮ็ดตามเนาะพี่น้องเนาะเป็นทางเลือกที่เฮาที่สิ เฮ็ดได้มีโอกาสหายนะครับ ก็บอกแล้วว่าช่องอีสานบ่เจ้ามีดีเรื่องสมุนไพรมาฝากมาต้อนเนาะพี่น้องเพียงแต่พี่น้องกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้เท่านั้นเอง สวัสดีครับ